อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้ก็นะคะ ออกมาช้านิดนึงนะคะ พี่น้องเพราะว่าอะไรเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าวันสุดท้ายนะคะ ป้าฮ้องไห้จนน้ำตาร่วงจนหลายครั้งแล้วค่ะพี่น้อง <coughs> ร้องไห้นะคะซาบซึ้งนะคะ เพราะว่าโรงเรียนจัดงาน Say hello bye bye ขอบคุณป้านะคะ ได้การ์ดนะคะ ทางโรงเรียนมาให้ด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ คือสกัดจะรีบเจิญนะคะ เออโอ้ยป้าฮ้องไห้จนว่าพากันนะคะ วันนี้เป็นวันฮาโลวีน <coughs> เป็นวันฮาโลวีนค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยมีการว่า ครูก็เลยจัดเต้นนะคะสปอร์ตให้ด้วยกันนะคะจับมือทุกคนเด็ก 60 คนที่ป้าดูแลนะคะ ในห้องเรียนแล้วก็ทางสนามและการที่ให้อาหารการกินนะคะ อันนี้ นะคะเขาก็นะคะเขียนมาให้เรานะคะ คือเป็นตัวแทนของครู 6 คนนะคะ ที่ป้าดูแลเด็กนะคะ ห้องละ 20 20 บางคนเนี่ยก็ 60 คนที่ป้าดูแล คือเขาบอกว่าป้านี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่สำหรับเป็นที่ดูแลนะคะดูแลเด็กๆนะคะ เราก็ถึงบอกว่าเนี่ยเขามีความคิดว่าคิดถึงคุณมากในการที่คุณทำงานหนักกับเด็ก ๆนะคะ เขาว่าถ้าเป็นไปได้นะเขาก็อยากให้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าพูดถึงอ่ะเราก็รอดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็ขอบคุณสำหรับที่ดูแลและเป็น สิ่งที่นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยให้ความรักและอบอุ่นเด็กนะคะ อันนี้ความหมายนะคะ เราก็เลยคิดว่าเออนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สำหรับนักเรียนเขาจัดงานให้ป้าเขาเซอร์ไพรส์ตอนแรกป้ากำลังจะกลับแล้วนะคะ ป้าก็บอกเออเด็กๆเก็บนะลูกนะเก็บก่อนนี่แล้วเดี๋ยวป้าก็จะรีบไปวัดนะคะ พี่น้องเพราะผลสุดท้ายเขาก็บอกว่าเย็บส้มอย่าเพิ่งไปนะคะเด็กๆจะต้อง say hello คุณเพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาจะได้รู้นะคะปิดเทอมว่าคุณครูหายไปไหนใช่ไหมครูส้มไปไหนอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีคนอื่นมาแทนที่ป้านะคะ <coughs> มาฮะก็ลองดูก่อนนะคะว่า2 อาทิตย์จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าความหวังคงริบหรี่ริบหรี่เพราะว่ามันเป็นการที่แก้กฎหมายไม่ได้นะคะ พี่น้องก็คือ1 ปีคือ1 ปีนะคะ พี่น้อง มันเสมอภาคนะคะ พี่น้องเพราะว่าเราก็เข้าใจที่ว่าสิ่งที่ได้ความอบอุ่นเราทำงานได้หน้าที่คือของเราเนี่ยทำงานหน้าที่ได้ดีที่สุดนะคะการที่เป็นครูพี่เลี้ยงเนี่ยเขาไม่ได้ว่าเราเป็นครูพี่เลี้ยงเลยนะเขาจะให้เกียรติเราเป็นคุณครูหมดเลยเหมือนกันเลยนะคะคือมันก็เป็นการที่เราอะดูแลและเป็นการเอาใจใส่ลูกหลานเขานะคะเขาเลยบอกว่าไม่เคยเห็นใครเนี่ยทำงานดีขนาดนี้ขึ้นชม ทุกคนครูเขาก็มากอดนะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนเข้ามารุมกอดนะคะ คือร้องไห้เด็กมันก็ร้องไห้ด้วยนะคะบอกครูไม่อยากให้ครูไปนะคะ แต่มันก็นะเป็นกฎระเบียบนะคะ พี่น้องคือป้าแบบโอ้โหร้องไห้ คือไม่สามารถจะถ่ายรูปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบเขาห้ามถ่ายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และงานมีเกียรตินะคะสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ ได้เป็นดูแลลูกหลานของฝรั่งนะคะ มันไม่ได้น้อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอะนะคะ การศึกษานะคะเราแค่นี้แต่เราก็ยังมีประสบการณ์ในการที่เรากล้าที่จะลงมือทำนะคะ พี่น้องอันนี้ป้าก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณครูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ <coughs> จะไม่อ่านชื่อคุณครูนะคะ มันเป็นการที่ส่วนบุคคลนะคะ พี่น้อง นะคะเราก็เลยบอกว่านี่แหละป้าก็เลยออกมาป้าร้องไห้โอ้โหเนี่ยคือแบบว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยป้าเครียดป้านอนไม่หลับนะคะเพราะว่าป้าก็คิดถึงเด็กๆเนาะเนาะคือยังว่าแหละคนเรามันผูกพัน เด็กๆมันก็คุณครูจะไปไหนวะพอให้ของขวัญเด็กแล้วเนี่ยเราก็เลยว่า ตอนแรกก็บอกวันนี้มันอากาศดีเนาะวันฮาโลวีนเขาก็เลยบอกเราก็มาเก็บของเล่นเรียบร้อยแล้วครูก็บอกเดี๋ยวจะไปไหนเห็นเขายืนประชุมกันอยู่นะคะอยู่ในข้างในป้าก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรเพราะวันนี้เขาก็เด็กๆเขาก็ฮาโลวีนเขาก็ทำอาหารการกินเนาะก็จะมีอาหารร้อนวันนี้นะคะป้าก็เลย เนี่ยค่ะ สิ่งที่เราทำความดีนะคะแต่คนอื่นเขาไม่เคยจัดงานให้แบบนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเธอเป็นคนแรกเลยที่ทำให้พวกครูเนี่ยนะคะเด็กนักเรียนเนี่ยคือแบบคิดถึงเธอตลอดเลยอยู่ในใจเสมอนะคะพี่น้องป้าคือซาบซึ้งมากเลยบอกตรงเลยว่า เรารักเด็กเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะแม้เราจะดุไปก็ตามแต่ว่าเราก็หวังดีกับเด็กนะคะพี่น้องนะคะเราก็ ขอบคุณคุณครูนะคะผู้อำนวยการทุกคนเลยนะคะวันนี้เขาถึงแบบว่าเขาก็เลยมาประชุมวันนี้ก็จัดสไปให้ส้มหน่อยนะคะอย่างเงี้ยเขาก็เลยป้าก็เลยแบบโอ้ยปลื้มมากๆเลยออกมาช้าทีหนึ่งนะคะพี่น้องป้าก็กำลังจะออกค่ะเหงื่อแต่เพราะวันนี้ร้อนมากเลยค่ะนะคะเพราะว่ายืนเต้นรำกับเด็กๆนะคะเพราะว่าพายืนเต้นรำ dancing นะคะหนึ่งเพลงนะคะ สองเพลงป้าก็เลยบอกว่ามันพอสมควรแล้วเด็กมันต้องเข้าห้องเนาะเขาก็ให้เราแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่นะคะเขาให้กำลังใจนะอันนี้ป้าก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะคิดว่าเราก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะแล้วก็หมดหน้าที่นะคะภารกิจเราแล้วนะคะเราทำมาได้อย่างดีที่สุดแล้วนะคะเท่าที่เราจะทำได้นะคะก็เป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรตินะคะก็เราก็รองานใหม่นะคะว่าครูนะคะเขาโรงเรียนไหนที่เขายังรอรับอยู่เขาก็จะเอาป้าเนี่ยนะคะไปลงพื้นที่โรงเรียนอื่นนะคะถ้าเกิดเขามีพื้นที่ว่างเขาก็จะเสียให้เราเลยเขาจะหมุนเวียนแต่ละที่ต้องแค่เดือน1 ปีทุกคนคอนแทคเหมือนกัน1 ปีค่ะพี่น้อง สำหรับคนปลดเกษียณน่ะเขาก็อยู่มาทำงานฟรีแต่ป้าไม่ทำงานฟรีนะคะ ป้าเลยบอกว่าไม่เป็นไรฉันก็ต้องการเงินเพราะฉันอยู่ที่นี่ฉันก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานฉันก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาเข้าใจทุกคนนะคะอ่ะ ว่ากันไปเด้อพี่น้องนะคะเดี๋ยวป้าก็กลับบ้านไปกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องนะคะป้าก็ โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนมากๆเลยนะคะเราก็เจอกันแล้วกันนะคะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไลฟ์สดไปให้เมื่อเช้านี้พี่น้องนะคะหิวข้าวบ้านได้กินข้าวเลยพี่น้องนะคะเป็นกำลังใจทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากมายค่ะนะคะ นะบ๊ายบาย